แฟนบอล จะบอกว่าอาจจะไม่มีแค่แฟนบอลโลกสวยนะไอ้ที่ มันจะเป็นมันจะมีแบบเอ่อวิเอ่อแอร์เตต้าโลกสวย เฮียผ่อนเฉยเลย อ่ะหลังเกมแล้วกัน ไอ้เฮียมึงไปเสมอบูฟไอ้สัตว์ อย่างกับแมนยูตอนก่อนๆหน้านั้นหรือเปล่า เนี่ย ว่าอยู่ทำไมแฟน คือทำไมแฟน arsenal แม่งยืน ยืนเงียบกันอ่ะ คือ มันไม่มี คนหลายๆคนก็บอกว่า arsenal จะกลับมาได้ กูไม่เชื่อเลย หลังจากเนี้ยไอ้เหี้ยมันเข้าสิบสองนัดแล้วอ่ะแล้วแม่งก็แบบว่า ใช้แท็กติกเหี้ยอะไรกัน ไม่ได้ใช้สติเลย คือใช้แท็กติกอะไรก็ไม่ได้มีสติอะไรกันเลย ทำอะไรไม่รู้สกัดอย่างเดียวแล้วบูฟก็บุกอย่างเดียว แล้วส่งบอลขาดขาดกันเกินทำอะไรกันไม่รู้เหมือนกลายเป็นแบบว่าหลอนแบบว่ากูกลัวแล้วแบบเฮ้ยมึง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 มันส่งบอล กันมั่วซั่วตัวเหน่งไปหมดคือหมดครึ่งหลังเนี่ย ว่าแล้วไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ห้ามนักเตะแบบเออมึงห้ามดูโซเชียลมีเดียนะ มึงไม่เฮี้ยบนี่ แล้วก็แฟนบอลก็มาอวยบูฟว่าดีบูฟว่าดีบูฟว่าดี กูเชื่อกูเชื่อว่า เอ่อไปเจอสเปอร์มัน ว่าว่าเสมอ เอาสิเสมออ่ะกูแทงเสมอเลยอ่ะ ไปเจอสเปอร์กูแทงเสมออ่ะคิดดูเอาเออ ไปเจอสเปอร์แทงเสมอเออ เสมอหนึ่งหนึ่งด้วย มีใบแดงด้วยในนั้นน่ะ แต่ไม่รู้ว่าใคร มันเดือดอยู่แล้วไง เพราะว่ามึงมึงแพ้วูฟ ไอ้ไม่แม่งเสมอเหมือนแพ้ตรงนี้ดีกว่าเออ เสมอเหมือนแพ้ แล้วบ๊วยติดคอ ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงน่าจะยิงให้มันขาดตั้งแต่แรกมึงกล้าส่งหน่อยมึงทำอะไรมึงก็ทำให้มันแบบว่าเป๊ะๆหน่อยมัน เอ่อ อะไรวะไอ้เกลเลสมันเป็นอะไรอ่ะมัน มึงกลัวมันโดนสกัดมึงกลัวอะไรเหรอ มึงก็ส่งเร็วๆดิมึงก็ใช้เทคนิคดิ มึงก็บุกรัวๆเลยดิ ไม่เหมือนตอนนั้นเลยว่ะ ทำไมมันดู หย่อนยานอย่างวะ แล้วเหมือนไม่กล้า เหมือนตัวเจ็บ อะไรก็ไม่รู้ตัวเจ็บแล้วตัวใหม่ลงมาแล้วอะไรยังไงมันผมว่าไม่เกี่ยวกับเอ่อ ไม่เกี่ยวกับคาราฟิโอรี่ด้วยซ้ำตอนเสียลูกที่สองอะ เกี่ยวกับดาบิดรายามึงออกมาทำไม มึง มึงออกมาทำไมดาบิดรายาเนี่ย มึงก็เห็นอยู่ มึงก็เห็นอยู่ว่า มันตัวเตี้ยนักเหรอวะมึงก็เห็นอยู่ว่ากาเบรียล มากันเยสยืนอยู่ตรงหน้ามึง ใช้หลักโอ้ หลักการ manager ยังไงของมันวะ แอร์เตต้า ใช้หลักการ manager อะไรของมึงวะ เชื่อไหม ต่อไปเนี่ย แมนซิตี้ก็จะชนะรัวๆอืม รอดูดิสุดสุดสุดสัปดาห์นี้แหละ มึงเล่นกันไม่มีสติเลยอะ เล่นเหี้ยอะไรกันไม่รู้อะ เดี๋ยวนะผมไปดูข้อมูลก่อนว่า ตัว ดูข้อมูลตอนแมนซิตี้จะไปเจอสิ้นสุดสัปดาห์นี้ก็คือแมนซิตี้จะไปเจอนิวคาสเซิลใช่ไหม เราจะดูว่า นิวคาสเซิลมีตัว ตัวไหนกลับมาแล้วบ้าง แม่งมันน่ามันน่าจะ ทุกคนไม่มีวุฒิภาวะแม่งเลย ครึ่งหลังนะเล่นเหี้ยอะไรกันไม่รู้ บูโน่กิมไลก็ไม่เจ็บนี่หว่า มาเหมือนน่าจะกลับมาแล้วนะ อืม เหมือนเหมือนมีเซนเตอร์แบ็กมาใหม่ด้วย เป็นมาลิก มาลิกแตล ว่าถ้ามันมองว่าวูฟเป็นแต้มใหญ่ แต้มใหญ่แต้มใหญ่เหี้ยหนึ่งแต้ม มึงมึงเสมอกับบูฟมึงเสมอบ๊วย มึงไม่ยิงให้มัน อันนั้นเลยล่ะ มึงรู้มึง มึงรู้ว่ามึงสามารถที่จะส่งไปได้แต่ไม่ส่ง อะไรวะคืออะไรหมายความว่าอะไร ช็อตที่แม่งแบบว่าเหี้ยมาก เดี๋ยวนะ ไปดูไปดูดิ ช็อตที่โอ้มันไม่มีหรอก แต่มันมันเห็นช่องอ่ะเอางี้ดีกว่ากูเห็นช่องอ่ะ แต่มันไม่ส่งอ่ะไอ้ ไอ้ ซูเบมันดี้อ่ะมันเหี้ยมันโอ้ มึงเป็นอะไรวะ drop เลยไหม มันทำพลาดหลายมันนำพันทำพลาดหลายนัดแล้วนะซูเบมันดี้เนี่ย แบบว่า ทำพลาดนัดสำคัญอ่ะที่โดนกดดันมากๆอ่ะอืมมันทำพลาด หลังจากนี้ซูเบมันดี้ว่าน่าจะพลาดอ่ะ ถ้าเป็นหัวใจหลักนะมันน่าจะแทงช่องกลางมา แล้วก็แทงมาให้เกลเลสพลิก แล้วก็ มันก็มีช่องอยู่แล้วมันไม่ทำ แม่งเอ้ย มีเวลาเข้ามีการเข้า มีโอกาสเยอะแยะ เอาไปทิ้งลงน้ำ ซื้อกองหน้ามาไม่ใช้ บอกว่าไม่ไม่ไม่บีบปีก เกลเคเลสสิเกลเคเลส ส่งบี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 ควย สัตว์ ไม่มีสัญชาตญาณของความเป็นแบบว่า แบบ ไอต้าไม่มีความไม่มีสัญชาตญาณของความแบบว่า ความเขี้ยวอ่ะ ชอบทำอะไรที่มันแบบง่ายๆแบบ เฮ้ยอันนี้ บีเก่งบีเก่งส่งไปบีส่งไปบีบูกินโยซาก้าอย่างเงี้ย ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย ส่งไปเนี้ยเฮ้ย บุกซ้ายไม่ได้เอาขวาแล้วกันส่งไปขวาดิ โพสต์โปเน็ต เฮ้ย เฮ้ยส่งซ้ายแม่ขวาคือเหมือน เหมือนฟังคำสั่งอ่ะ เหมือนฟังคำสั่งอาร์เตต้าที่มันยืนอยู่ข้างสนามแล้วมันก็ยืนมันก็โดนบังด้วยมันโดนนักเตะบังอ่ะ แล้ว แล้วเหมือนมันเห็นแค่นั้นอ่ะ แล้วคือไม่ให้นักเตะทำอะไรแบบเป็นอิสระอย่างเงี้ยหรือเปล่า แม่งเหี้ย มึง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 เชื่อเหรอว่าอาอาร์เตต้าเชื่อเหรอว่า แมนซิตี้มึงจะสะดุดมันจะสะดุดให้มึงอ่ะ ถ้าไม่ได้ถ้า arsenal ไม่ได้แชมป์ พรีเมียร์ลีกปีนี้นะ กูจะไป กูจะไปเชียร์แมนซิตี้แล้วเพราะว่า กำลังงงๆว่าเออ แมนซิตี้ทำไมคนถึงชอบไปเชียร์เยอะวะแล้วก็ เออมันมันไปเชื่อมโยงกับทีมเก่าด้วยก็คือ ทีมที่ผมชอบเชียร์อยู่สมัยก่อนคือบาร์เซโลนา อืมคือเขาเคยคุมบาร์เซโลนาแล้วมันมันเก่งไง อืม แล้ว ผมว่าหลังจากนี้แม่งเสมอหมดป่ะ arsenal อ่ะไม่เหลือหรอกถ้ามึงเสมอวูฟแล้วผมว่านัดที่เหลือมึงก็เสมอได้ อืมมึงไม่ยิงให้มันขาด มึงไม่มึงไม่ใช้แท็กติกในการยิงให้มันขาด แท็กติกอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้ ไม่ได้ทำ มันหลวมไปหมดเลยตอนหลังอ่ะมันดูแบบ ปั่นป่วนไปหมดเลยข้างหลังอ่ะผมไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ ผมงงไปหมดเลยว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้น ผมโคตรงงเลย เอาจริง เอาจริงโคตรงงเลย ทำไมครึ่งหลังเป็นแบบนั้นงงมาก บ๊วยติดคอ ตั้งแต่ฟอเรสแล้วไอสัตว์ โอ้ แล้วก็ตั้งแต่เบรนท์ฟอร์ดด้วยทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ถ้ามันเล่นเดิมๆอ่ะ ถ้ามันเล่นแบบเดิมมันมั่นใจอ่ะได้แต่ว่า ผมว่า ถ้า ถ้าลด ลดอุณหภูมิลงนะฮะถ้าลดอุณหภูมิลงแล้วใจเย็นแล้วพูดแล้วมอง ตัวมันเจ็บ มัน ตัวเจ็บ มีเยอะ ก็มึงไม่ใช่ตัวสำรองนี่ ตัวสำรองมีให้ใช้สำรองแบบ เอ่อ แบบให้มันห้าสิบห้าสิบหน่อยดิ ผมว่าชุดชุดชุดกับวีแกนอ่ะผมว่าชนะได้ใช่ไหม ชุดวีแกนอ่ะ เครียดเลยปะ ชุดวีแกนอ่ะชนะได้ กูว่าแล้วไง หรือกูจะไม่ทำคลิป ก่อนเกมวะถ้าทำคลิปก่อนเกมมันจะเป็นอย่างนี้เหรอเพราะว่าไม่เกี่ยวนี่หว่ามันสถิติมันบอกว่า สถิติมันบอกอยู่ว่ายังไง แต่แม่งมัน มันมีช่องแล้วมันก็ไม่ส่งกันอะ แล้วปีกก็ไม่ส่ง คือมันพยายาม ที่จะ มันมันไม่มีจินตนาการที่จะส่งชี้ทำชิ่งเพื่อที่จะไป จุดตรงกลาง ทำชิ่งเพื่อที่จะให้มันไป center forward ก็คือทำชิ่งปีกไม่มีจินตนาการทำชิ่งไปหากองหน้าตัวรุกกองกองกองเซนเตอร์ตัวตัวรุกข้างหน้าก็คือวิกเตอร์เกโคเลส อ่า แล้วเอ่อ อาจจะผลพวงจาก การไม่ สามารถส่ง ส่งบอลไปให้กองหน้าตัวรุกได้เซนเตอร์ฟอร์เวิร์ดได้ ก็มีโอกาสที่จะเป็นที่ มันไม่ถนัดมันถนัด false nine เออ ไม่รู้มันอาจจะถนัด false nine แล้วมันกลายเป็นยุ่งเหยิงกันไปหมดเลย false nine เซนเตอร์ฟอร์เวิร์ด false nine อืมกูทำไงดีวะกูจะส่งไปหลังนี้ไหมกูจะให้เซนเตอร์กูจะให้เอ่อ เอ่อมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยส่งไปให้ดีไหมมิดฟิลด์ตัวรุกไม่ได้ทำหน้าที่นั้น หรือมัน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 อาจจะทำ เออมันอาจจะทำแล้วกันมันอาจจะทำ หรือทุกคนมันควรทำแล้วกันแต่มันมันกลายเป็นว่า มันยุ่งไปหมดไงมันยุ่งไปหมดเลยคือ อาร์เตต้าอยากจะให้ ทุกคนเตะ เข้ากรอบเขตโทษ ทุกคนทุกคนเก่งในการ สอดเข้าไปแล้วเตะ มึงทำแบบนั้นหลายๆรอบได้ไหม แล้วไม่กล้าทำแบบเดิมเพราะกลัวว่าเขาแบบเหมือนกลัวว่าเขาจะ แบบกลัวว่าเขาจะตัดตัดได้อะไรอย่างเงี้ยไง ตัดได้แล้วไงมึงก็เชื่อมั่นกองหลังสิ เชื่อมั่นทุกกองหลังเชื่อมั่นกองหลังกองกลางตัวรุกกองกองเชื่อมั่น กองกลางตัวรุกก็ต้องเชื่อมั่นกองกลางตัวรุกต้องมั่นเชื่อเชื่อมั่นกองกลางตัวรับเชื่อมั่นเซนเตอร์มึงต้องเชื่อมั่นทั้งทั้งหมดเลย ไม่ใช่แบบโลกๆเอาเอากูเฮ้ยเอา แบบพยายามเตะทิ้งไปก่อนเพื่อให้มันแบบว่า เพื่อให้มันเวลามันหมดอ่ะ กินเวลาไอ้เหี้ย มันไม่ใช่ dark art แล้ว อันเนี้ย เขาเรียกว่า ปอด ปอด art เขารู้หมดแล้วว่ามึงมึงทำแบบเนี้ยเพราะมึงกลัว เขาก็ขยี้มึง เขารู้ว่ามึงทำแบบเนี้ยมึงกลัวแบบว่า dark art ต่างๆถ่วงเวลามึงกลัวเพราะว่า เขารู้ว่ามึงกลัวตอนท้ายๆอ่ะ เอาแล้วมึงโดนแล้วต่อไปเนี้ยกูว่าแมนซิตี้ก็แพ้หลังจากเนี้ย ชอบใช้ dark art เขารู้ว่ามึงกลัวแล้วเขาก็บีบมึง เออ สรุปเลย ตอนนี้ทุกทีมรู้แล้วว่ามึงกลัว เพราะว่า มึงยิงได้ไม่เยอะ แล้วอะไรเอาเอาเขามาใช้เขาไม่เป็น เอามา ทุกคนไม่มีความสามัคคีกันที่จะส่งบอลไปหาวิกเตอร์เกเคเลสกองหน้า มึงไม่ปรับบ้างเหรอ มึงไม่เคี่ยวให้ ปีก ส่งให้เกเคเลสหน่อย แล้วมึงมึงมึงรู้วิธีการไม่ใช่เหรอที่จะส่งไปให้มัน มึงมึงเรียนมาโปรจบจบเอ่อยูฟ่า Pro License มาไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมไม่เคี่ยวอ่ะ เคยชนะบอกวะ ชนะอะไรมาวะ arsenal เนี่ยอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะ เดี๋ยวไปดู Transfermarkt ถ้าไม่ได้แชมป์แล้วกูจะไม่ซื้ออะไรของ arsenal เลย ให้แม่งกดดันไปเงี้ยแล้วให้แม่งทีมแม่งพังเปลี่ยนโค้ชแล้วทีมพังไปเลย เปลี่ยนอาร์เตต้าไปเลย หลายคนเชื่อมั่นในอาร์เตต้าอุ้ยโลกสวย ผมว่าโลกสวย ดูดีนะอาร์เตต้ามันไม่มันยังไม่มีความแบบนั้นนะ เอาตามตรงนะผมว่า ต้องเป็นคุณต้องเป็นโค้ชที่คุมทีมชาติมาคุมอ่ะ อืมมันถึงจะรับอะไรแบบนี้ได้รับ เอ่อเขาเรียกว่าความกดดันแล้วก็เคี่ยวได้ ทีมชาติอะไรก็แต่ มาคุมอ่ะ เพราะว่าไอต้ามันทำไว้แบบนี้ไงแล้ว มันติดแค่มันยังไม่ เคี่ยวมากขนาดนั้นเลย ที่ผ่านมาชนะอะไรชนะลีดชนะซันเดอร์แลนด์ เสมอเบรนท์ฟอร์ดเสมอวูฟ วูฟทีมท้ายตารางไอ้เหี้ย แต่ ลีดกับซันเดอร์แลนด์เนี่ยน่าจะเป็นทีมที่เพิ่งขึ้นชั้นมาใช่ไหมเลื่อนชั้นมาอันดับสิบแปด แต่มึงเสมออันดับยี่สิบ ไอ้อันดับสิบหกกับสิบแปดตอนนั้น เฮ้ยสิบหกกับระดับอันดับแปด แต่มึงไปเสมอ เอ่อชนะอันดับสิบหกชนะอันดับแปดชนะอันดับเจ็ดแต่มึงไปเสมออันดับยี่สิบ ที่ผ่านมาวูฟแพ้ศูนย์ สอง หนึ่งนี่กับใครนะล็อบแอดเวิร์ดป่ะโค้ชอ่ะ ก็ล็อบแอดเวิร์ดเหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ ก็สูตรเดิม สูตรเดิม เออแต่เขามีตัวใหม่มาใช่ไหมวูฟอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะ วูฟตอนนี้มีตัวใหม่มาเป็น โตลูอารูโคลทุย โตลูอารูคาตาเล่นี่แล้วก็ คนไหนนะที่ ฮูโก้บูเอโน ฮูโก้บูเอโนมาจาก เพิ่งย้ายมา เพิ่งย้ายมาสามสิบเดือนหก สองพันยี่สิบห้า เลฟแบ็กใช่ไหม แล้วก็มี ย้ายมาจากเฟียนูด มาสร้าง มันเล่นแปลกอ่ะเพื่อภาคหลังครึ่งหลังมันเล่นแปลกเพราะมันกลัวไง เขารู้ว่ามันกลัวแล้วก็เล่นกันอะไรก็ไม่รู้เฮีย สุดท้ายก็ สองสองเลยสัส ไม่มีใครผิดพลาดเลย ไม่มีใครผิดพลาด เลยหมายถึง ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งผิดพลาดแต่แม่งผิดพลาดทั้งทีมไอ้เหี้ย ห่วย โอ้ย เอา ทั้งนี้ทั้งนั้นมึงลุ้นแล้วกัน มึงภาวนาแล้วกัน ภาวนาให้ แมนซิตี้ เสมอกับ แมนซิตี้เคยชนะ เอ่อ อะไรวะไอ้นั้นมาเปล่าวะ ไอ้นิวคาสเซิลเดี๋ยวไปดูดิ อืม คืออาร์เตต้ามัน มันอาจจะคุมทีมดีนะ มันมันอาจจะเหมาะกับการเป็นแต่ว่าสุดท้ายมันอาจจะเหมาะกับการเป็น assistant manager มากกว่า อืม ถ้าคนมาคุมแทนก็อยากให้ ก็อยากให้เป็น ใหญ่กว่านี้อืม แล้วก็ให้มันไปเป็น assistant manager แทนอาร์เตต้า เป็น assistant manager แทน เคย เคยชนะ เคยแพ้นิวคาสเซิลมา สองหนึ่ง แปลว่ารอบนี้จะชนะ อ่าจอรอบนี้แมนซิตี้จะชนะนิวคาสเซิลนะ นะครับ ผมคาดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่านิว เอ่อแมนซิตี้ก็ได้ตัวใหม่มาเนาะ ทั้งแบ็คแล้วก็ เซนเตอร์แบ็คแล้วก็ปีก นะครับ ทั้งเซนเตอร์แบ็คและปีก แล้วเขาทีมเขาเล่นดีด้วยอืมแมนซิตี้อ่ะมึงคิดดูเอา อืม แล้วผมเชื่อว่า เชื่อเลยว่า เขาจะไปแพ้แมนซิตี้ใน ในเอ่อ คาราบาวครับเออ เชื่อเถอะ แมนซิตี้ในคาราบาวครับ อืมถ้าแต่ถ้าแมนซิตี้ แมนซิตี้ดูดี ตลอดหรือตอนนั้นก็แบบว่าถ้าตอนนั้นแมนซิตี้กำลังพลไม่ครบ ก็ชนะก็ได้แล้วแต่ไม่รู้อืมมันก็แล้วแต่ว่ากำลังพลอ่ะกำลังพลแมนซิตี้จะเป็นยังไงถ้ากำลังพลแมนซิตี้ ครบก็ คาราบาวครับก็ โอ้หืดจับนะบอกเลยว่าเสมอหนึ่งหนึ่งแต่จุดโทษได้เลยนะตรงนั้นนะ เออเสมอหนึ่งหนึ่งเสมอสองสองอะไรเงี้ยเตะจุดโทษได้เลย ถ้าแบบนั้นนะฮะ อืม จะปรับแก้ตรงตรงไหน ผมให้ ผมให้ไอต้าไปวิเคราะห์เอา มึงอย่าหนีไม่แล้วกันเฮีย เสมอวูฟ เอาแบ็กลงมาก็ อืมไม่เกี่ยวอ่ะมันเกี่ยวกับการที่มันน่ะไม่ได้ตั้งใจที่จะ ยิงให้มันตรงกรอบ แทงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ มีช่องก็เออกูแทงแล้วก็ มึงก็ทำกันเลยแล้วกัน ดีนะแม่งมันยิงแม่นน่ะสำหรับ อะไรนะอินคาบิเย่เหรอ เหมือนเป็นแบ็ค อินคาบิเย่เป็นแบ็คซ้าย อืม แล้วหุบ มาเป็น มาช่วยปีก อินคาบิเย่เป็นแบ็คซ้ายแล้วหุบมาช่วยปีก อืม แล้วก็ได้หนึ่งหนึ่งประตู คือพวกแม่งเหมือนไม่รู้จักเกมรับอ่ะ เกมรับเกมรับที่ดีต้องลุกได้ด้วยอืมไม่ใช่รับแล้วแม่ง พักหลังรับแล้วแม่งเตะทิ้งเตะขว้างเตะไปไหนก็ไม่รู้เตะจุดพลุเตะเหี้ยอะไรก็มุของมันจนสุดท้ายเขาบุกเร็วแล้วก็ รู้ว่ามึงกลัวกลัวบีบแล้วก็กระหน่ำไอ้เหี้ย โอ้ย พูดบ่นหลายรอบเดี๋ยวแม่งก็ เดี๋ยวก็เบื่อกัน ประมาณนี้แล้วกัน ถ้ามันไม่ได้แชมป์แล้วกูไม่ซื้อเชื่อถ้ามาทรงเนี้ย